สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นโทกะกันนะครับโทกะนับอีกหนึ่งตัวที่สามารถปลดไฟได้ดีแล้วก็สร้างความสับสนให้กับศัตรูได้นะครับผมด้วยความสามารถที่นางสามารถแปลงร่างได้เนี่ยยังสามารถขโมยการ์ดและความสามารถของคู่ต่อสู้ได้มาทั้งหมดด้วยนะครับผม มาเริ่มที่สกิลแรกกันเลยนะครับสกิลแรกเป็นสกิลปามีดนะครับผม โดย damage พื้นฐานของนางเนี่ยสกิลมีดเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นสกิลที่เบามากๆนะครับผม damage พื้นฐานของนางเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบนะครับ เนี่ยครับผม แต่ข้อดีอย่างของสกิลคลิกซ้ายเนี่ยคือจะนางจะปารัวๆครับผม แล้วระยะค่อนข้างไกลมากๆนะครับ
ナイフで。
นะผมอยู่ประมาณนี้ยังปาถึงเลยนะครับ ข้อแนะนำอย่างหนึ่งคลิกซ้ายของโทกะนะครับเนื่องจากโทกะต่อให้เวลตันเวลเก้าครับเนี่ยคลิกซ้ายของนางก็ยังจะเบาอยู่นะครับจึงไม่สามารถปิดฉากศัตรูให้เร็วตามทันเพื่อนได้นะครับ คลิกซ้ายที่ผมแนะนำที่สุดนะครับแนะนำให้ตอดเกาะหรือช่วงเวลาที่ศัตรูกินยานะครับผม สกิลต่อมานะครับผมคือสกิล Q ครับผมสกิล Q เนี่ยถ้ากดครั้งเดียวเนี่ยจะเป็นการฟันมีดออกไปสองครั้งนะครับ เนี่ยผมสามารถ ใช้ในการขัดศัตรูหรือ เอาไว้ขึ้นที่สูงได้นะครับพอเราต้องการที่ขึ้นนะครับผม สามารถผมจะขึ้นไปเสานี้ แต่ด้วย mobility skill Q เนี่ย ระยะค่อนข้างสั้นนะครับตอนพุ่งเข้าไปเนี่ยอาจจะขึ้นได้ไม่ค่อยสูงมากหรือขึ้นได้ในระยะเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับผม สามารถขึ้นได้ประมาณนี้ครับและสกิล Q เนี่ยข้อดีอีกอย่างคือสามารถกดค้างได้ครับนางจะทำการพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วฟันรัวๆและข้อดีของสกิล Q หลักๆเลยเนี่ยสามารถอยู่ได้ตลอดครับจนกว่าจะไม่มีคู่ต่อสู้ให้ฟันนะครับผม พอเราฟันเนี่ยแล้วเราวิ่งไปหาคนอื่นเนี่ยแล้วฟันโดนต่อนะครับสกิลจะอยู่เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวขออีกรอบนะครับ ผม แล้วก็กลับไปฟันเรื่อยๆนะครับ พอเรามีศัตรูล้มใน fight ครับเราสามารถเอาสกิล Q เนี่ยมา reset ในการตั้งค่าในการวิ่งได้นะครับผมแบบมา reset position นะครับสมมติว่ามีศัตรูนอนอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะซ้ำเขาผมต้องการป่วน fight ที่แบบนัวๆกันอยู่ครับผมก็เอาศพเนี่ยมาวิ่ง ไปวิ่งป่วนครับผมแล้วผมก็วิ่งกลับมาหาเขาใหม่แล้วก็ไป reset วิ่งไปหาคนอื่นครับ แล้วผมวิ่งอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆครับผม แล้วก็พอเราใช้สกิล Q เนี่ยสกิล Q จะทำการรีมาใหม่ขึ้นมาเองเลยนะครับผม ในจังหวะที่เราใช้มันก็จะรีขึ้นมานะครับมันจะรีตั้งแต่เรากดเลยครับผม นี่นะครับ สกิล Q ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสุดท้ายมาที่สกิล E นะครับสกิล E จะเป็นการปล่อยเข็มฉีดยาออกไปนะครับแล้วสกิล E เนี่ยข้อดีหลักๆคือเราสามารถปลอมเป็นศัตรูได้นะครับแล้วเราก็ขโมยการ์ดขโมยทุกอย่างที่เขามีมานะครับ แล้วเวลาเล่นสกิล E เนี่ยหลักๆเลยเราต้องจัดการกับร่างต้นนะครับไปสู้กับร่างร่างหลักเขาเลยก็ได้ครับผมหรือเอาไปป่วนไฟให้กับเพื่อนศัตรูให้เขางงก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำเนี่ยให้ไปสู้กับร่างหลักเลยครับผมเพื่อเป็นการจัดการเขาออกไปนะครับจากเกมแล้วก็ปลอมเป็นเขาเพื่อแทนตัวเดิมที่มีอยู่นะครับหากผู้เล่นคนนั้นเนี่ยในทีมอ่ะเขาเพื่อนร่วมทีมเขาไม่สังเกตหรือไม่เห็นเราสามารถปลอมตัวเป็นเพื่อนเขาแล้วก็ไป ยิงหลังเขาได้สบายเลยนะครับกว่าเขาจะรู้ตัวเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีเกราะหรือไม่มีเลือดแล้วนะครับผม พลังใช้สกิล E เนี่ย ถ้าเรากดค้างจะเป็นการทิ้งเลือดที่เราได้มานะครับ หรือตอนที่เราแปลงร่างแล้วเราต้องการที่จะยกเลิกร่างที่เราแปลงเนี่ยสมมติว่าผมไปหยิบร่างผิดแบบไปหยิบอุรารากะมาอย่างเงี้ยแล้วผมกดลั่นแปลงร่างไปกด C สองครั้งเพื่อเป็นการยกเลิกแล้วคืนสู่ร่างเดิมนะครับผม นี่ครับสกิล E เนี่ยข้อเสียอีกอย่างคือเวลาเราแปลงร่างเป็นศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูมองเห็นเราเป็นเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับผมแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมของเราก็จะมองเห็นเราเป็นศัตรูนะครับซึ่งจะสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมตรงนี้นะครับผมซึ่งบางทีอาจจะเห็นเพื่อนร่วมทีมเดินมายิงเราหรือ ศัตรูแบบเดินผ่านเรานะครับนับเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ดีมากๆครับผม ดูเลือดผมหน่อย ดูเลือดกู กด C สองรอบสิเพื่อน ดูเลือดฉัน แล้วก็ไปหลังกำแพงซะ อันนี้อาจจะไม่เห็นผลมากนะครับตอนเมื่อ เราแปลงร่างเป็นศัตรูเนี่ยศัตรูจะเห็นเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมจะเห็นทะลุกำแพงหรืออะไรครับเวลาจังหวะที่เราไปฮิวยาหรือฮิวเกาะนะครับเราควรที่จะยกเลิกร่างก่อนแล้ววิ่งไปแอบในพุ่มนะครับผม สุดท้ายสกิล R นะครับ สกิล R จะเป็นการดูดเลือดตอนที่ศัตรูล้มอยู่นะครับจะทำความเสียหายอยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วยเสมอนะครับ นี่ครับผมสกิล R เนี่ยเราจะใช้ตอนเมื่อเอ่อ reset ค่าแปลงร่างหรือเก็บเอาไว้ใช้ตอนเจอกับศัตรูตี้หน้านะครับ โดยสกิลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูเกมจริงกันเลยดีกว่าครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับการเล่นโทกะของผมนั้นไม่ได้เน้นใช้สกิลคลิกซ้ายเป็นหลักจะใช้เป็นสกิล Q กับสกิลแปลงร่างนะครับผมถ้าเล่นหรือขัดใจอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
น้องน้องไม่เป็นที่นิยมไง
เออแค่ไปไอ้หน้ากลมแค่ไปไอ้หน้ากลมคิ้วกลมผิดตรงไหนวะ เกือบ
เขาชอบออไหมครับ
เหี้ยเกือบโดนไอ้ที่นี่ล่อนี่แล้วนะ เหี้ยอะไรวะบล็อกบล็อกคุ้มกันเกือบโดนคุ้มกันล่อ
คือมัน เชี่ยหิวของเหรอหิวของเหรอ
เฮ้ย อะไรนะวะ เดี๋ยวน้องน้องน้องมาน้องมาน้อง
สวยงาม
ไปไหนแล้วอ่ะ
นอกสักที่หนึ่งอยู่นี่ไง
มันน็อกอ่ะ
โอ้ยขอขโมยร่างหน่อย
มามา ซื้อซื้อซื้อกัน
บาสมา
บ้าบ้า
บาสบาส
เฮ้ยกูไปหา
เฮ้ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เขามาทวงเบอร์เขาคืน ไม่ไงอยากได้เพื่อนคืนเดี๋ยวเป็นให้เฮ้ยทำไมสายมันยาวกันนะ
น้องน้องน้อง
ขอล่างเลยดิขอล่างเลยดิ finish เลย ขอล่างหน่อยขอล่างหน่อย finish เลย finish เลย
อะไรวะ
กูขอแค่ล่างเฉย
กูเห็นกูเห็นไอ้กูแม่งบั๊กเว้ยไอ้เหี้ย
จะเห็นสายยืดย้วยเลยฮะ
เออ
ยืด
ตรงเนี้ยมีบาสเนี่ยตรงนู้นอะ
ไหนนะ
มีว่ะ
โอเคโอเค
มีคนจ้องยาวไอ้ดอกว่ะไอ้กบ
มีคน
ฉากนี้ที่ผมกล้าเล่นนะครับเพราะผมรู้ว่าผมมีเลือดเดกูอยู่เดกูนั้น damage พื้นฐานต่อให้การ์ดเลเวลหนึ่งมันก็สามารถช่วยเพื่อนได้หลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็สามารถไล่ศัตรูบางตัวได้ด้วยครับผมใส่จนกูหลอดอะ
มามาเต็มเลย น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไล่คอมเพสอยู่ไล่คอมเพสอยู่
หายตัว
คอมเพสจะ warp ไปไหนได้วะ
วิ่ง
เฮ้ยมัน warp ได้ มึง warp ไปไหนวะ อ่านี่ไงโดนใครตายวะ อ๋อคอมเพส
หมัดเปล่าหมัดเปล่าเท่านั้น
เฮ้ยมาคุโกอีกแล้วเอามาดิเออเอาเรื่องมา เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนา
อุ้ยเฮ้ย
ในจังหวะที่ผมปั๊มยาอยู่เนี่ยผมคิดอยู่ว่าจะไปช่วยดีไหมถ้าหากผมแปลงร่างตอนนี้เนี่ยตีหลังเขาจะรู้ทันทีนะครับว่าตรงนี้มีการบุกกันอยู่เพราะเขาเห็นเพื่อนตัวเองมีเพิ่มมากกว่าหนึ่งคนนะครับ
ไอ้เหี้ยสองตัวแม่งซ้ำกู
แต่มันจำเป็นครับผมผมเลยจึงบินมาช่วยเพื่อนครับแล้วก็โดนซ้อนอย่างที่เห็นครับผม
รอดก็เหี้ยแล้ว
รัดมาข้างหลัง
เหี้ยมาไม่ ยิงอย่างเดียวเลย
กูตายว่ะเชี่ยเอ้ย ดูไปหน่อย
ในจังหวะนี้นะครับผมไม่รู้ว่าซือยุเห็นผมอยู่นะครับผมผมจึงปั๊มยาไปครับ
ซ้ำกูดู
ไม่ต้องชุบกูกูกูเอ้ย
ในตอนที่เขาไล่มานั้นผมรู้ว่าตัวผมนั้นสู้ไม่ได้ผมจึงเน้นหนีเป็นหลักนะครับผม
เอาให้รอดเอาให้รอด
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่วิ่ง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 
เกิด เกิดเองเกิดเอง
บาส
เดียน
บาส
เดียนกูไปแล้วกูไปแล้วเพื่อน ดูดเลือดหน่อย เพิ่งกินยา คุยก่อนเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเอาชีวิตกูด้วย
อ้วน
ไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งเอาชีวิตกูเอามาดิ
บอกแล้วพี่บอกแล้วเดี๋ยวฮิวให้บ้านฮิวให้ไปพี่หนีหนีกัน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 ไปดิไป
วิ่งแล้ว เฮ้ย เชี่ยขอเจือนหน่อยวิ่งขอเจือนหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว ให้เลือกกูให้เลือกบ้าน
เห็นเพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว เอารอดวะรอดวะรอดวะรอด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 ก็เฮียแล้วเจ้ากรรมนายเวรยังตามกูอยู่ ตามกูได้แล้วเพื่อน เจ้ากรรมนายเวรมันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกนะ กูหลบกูจุกหลังต้นไม้อยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่ จุกกูด้วย ไปแล้วกูอ่ะกูอ่ะ เฮียเฮ้ยกูปีนต้นไม้ไม่ได้ต้นไม้โดนเผา เฮ้ย
มันสนใจกูเฉยเลยชุดกูเหมือนต้องประกอบขนาดนั้นเลยเหรอเด็กเชี่ยไม่เห็นกูเลยด้วยซ้ำ
เฮ้ยไอเต้นบาคุโกหลุดที่ผมพูดกับเพื่อนอย่างนี้นะครับเพราะผมรู้ว่าผมได้เล่นบาคุโกมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะครับเนื่องจากบาคุโกเป็นตัว base damage ที่แรงมากๆนะครับผมผมสามารถ trade กับเขาได้โดยไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับผมโดนตัวเองไง
ดาวบองกูดาว เดี๋ยวเดี๋ยวซูยูจะไปช่วย
เตะเพื่อน ล้ม มาดิไอ้กบเวนนี่เจ้ากรรมนายเวรอยู่สักทีเฮ้ยขอเลื่อนหน่อย แล้วก็ไปคุยกับพื้นนะ ทำอะไรก็ทำ
อุ้ย
อี
ตรงนี้มีคนนะ
อุ้ย
มาแล้ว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 
มีตัวเสริมอ่ะ
กบอีกแล้วเหรอ เฮ้ยหยุดจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกูได้แล้วกบอะ ไปแล้วเพื่อนกูปั๊ม speed เต็มที่อู้ เอาคุณติดติดแล้ววะ
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เต้นเต้นไหวปะ กูฮิวเลือดฮิวเกาะให้อยู่นะ
ไหวอยู่เต้นไหว
ฮิวเลือดฮิวเกาะให้อยู่
ตายแล้ว
เป็นไงบ้างอะ รอดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย โทโดโรกิโชโต
โอ้โห เต้นถอยมาเต้นถอยมา
อ้าวโดนแข็ง
เฮ้ยกูไหลไปบ้าอะไรไปบ้าอะไรไปบ้า
แรงแรงตรงแรงแล้ว
ตายเอ้ยยังยัง
เต้นมาเหลือคนเดียว
เฮ้ย
โอ้โหเกมเกมเกลียดเกมนี้ กูมียาชุบตั้งเยอะโอ้โหเชี่ยกำลังหนีออกมาเลยสัตว์เอ้ยเกมแม่งเดินไปเจอแล้วมันวันฮิตคิวพอดีอะแบบว่าเข่าเข่าลอยกระแทกหน้าพอดีอะ
เจอ
เหรอ
มันกำลังบินเลยอะกูวิ่งไปรับเข่าเลยอะ
งั้นขอชูไปอ้ำก่อนนะ ซัมมอนสัมภเวสีคือชีพ
กูมีใบชุบโคตรเยอะกูไม่รู้ว่ามันเก็บทั้งหมดกูหรือเปล่า
ไอ้แบบ คนหนึ่ง คนหนึ่งตายปุ๊บคนหนึ่งมาแทน
เอออีกคนนึงตายคนนึงมาดีว่ะ
โอ้ยเหี้ยมาเก็บศพไอ้นี่อยู่อ่ะ
หูย
โอ้โหเยี่ยงเลย
หูยสวยเลย
เยี่ยงเลย
เกลี้ยง
เยอะๆไม่เอาหมดไอ้สัตว์ห่วย
อุ้ยชื่ออีดะ เฮ้ย
โอ้ไม่มีเลือดว่ะ
ในตอนแรกผมคิดว่าอีดามาคนเดียวนะครับแต่ผมลืมไปว่าทีมเขามีอยู่สามคนนะครับผมล่อซะผมเกือบหมดหลอดแล้วล่อเกือบตายเลยนะครับผมจึงกลับร่างเดิมแล้วกด plus ultra เพื่อยื้อชีวิตตัวเองนะครับแล้วกดสกิล Q หนีออกมา ได้อยู่ได้อยู่ปวนอยู่ปวนอยู่ปวนอยู่
มันรอไว้มารอไว้
วิ่งอยู่เพื่อนวิ่งอยู่
ยังไม่มา
เออไปเร็ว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  ไปดีกว่าไปดีกว่า
พี่กำลังชูวิเตอร์เลยนะ
ชุบตรงนี้ได้ชุบตรงนี้ได้ตรงนี้
ไอ้วิ่งมา
ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ ชุบเลย หุ้ยวงบีบ
เฮ้ยวงปีบไอ้เหี้ย
เหี้ย มันวิ่งมามันมามันมา
ตรงนี้เลย
มันมามันมา
ใช่เหรอ
เออมันวิ่งมา
เมื่อกี้ จะกำเดเวยังตามกูอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยสาหร่ายข้างหน้าระวังนะ ซ้ายมือ
โอ้โห โอ้โหเอาไว้เอาไว้เหี้ยอะไรเด็กกู
เฮียสาหร่ายก็มีทุเรียนก็มาพัดใต้อ้ามอ้ามอ้ามวิ่ง เฮ้ยมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่อ้ามชุบเลยชุบเลยชุบเลย
วิ่ง
ชุบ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  โอ้โหมึงชุบได้หลังมึงลงมาก
อุลตร้าแมน
ขอยืมร่างหน่อย
คนเยอะจังวะตั้งเหลือทั้งห้าตี้
เฮ้ยนี่มันเห็นกู ไอ้เหี้ยไม่สงสัยก็เจอไอ้เหี้ย โอ้ย
เร็ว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 
เหี้ยไปตรงไหนก็เจออ่ะ
อุลตร้าแมน
ขอยืมร่างหน่อย มาแล้ว
โอเคจุ๊บ
เฮ้ยจะกำในเวรกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ว้าย ไอ้ ไอ้ตัวนี้ตั้ง
ไม่เห็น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 
ขอยืมวิ่งหน่อย
ไอ้พวกมันโดนใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
วิ่ง ขอยืมวิ่งหน่อย
ไอ้สัตว์มันจะเดจาวูไอ้เหี้ยมันที่เดิมเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออว่ะทำไมกูมาที่เดิมวะ โอ้โห
ปูมันมาที่เดิมอ่ะ
ใส่นัวใส่เดียวใส่มั่วใส่ไปเรื่อย จะกำในเวร
มึงชุบได้นะมึงชุบ
ฝั่งนี้ ชุบชุบได้ชุบได้ บ้านตรงนี้แหละ อย่านะอย่ามาหลอกหลอนกูนะ กบกูก็กลัวอีด่ากูก็กลัวเนี่ย อุ้ยเพื่อนกูเกิดแล้ว
ไอ้กี้อยู่
นี่เกาะเกาะเกาะดีดีเร็ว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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย หลังกู หลังกูเมีย
อุ้ยเหี้ยพี่เกิน
มึงจะพัดเอาใต้อีกเหรอ มาสู้กับกูมา เฮ้ยกูไม่สู้แล้วไอ้ที่มันมีเพื่อนชุบ อุ้ย อุ้ยมันไม่มีโรงเล่นแล้วนะเพื่อนกูไม่มีจุดที่เล่นแล้วนะ
เหี้ยมากูโกจะออกแล้วแตกแล้ว
ตอนแรกผมคิดว่าจะขโมยเรือบาคุโกมาเพื่อมาปิดฉากเขาเองนะครับผมแต่ผมได้เป็น Mountain Lady มา ซึ่งตัว Mountain Lady นั้นก็สามารถปิดฉากตัวบาคุโกได้นะครับเนื่องจาก base พื้นฐาน damage ของนางนั้นค่อนข้างมีอยู่แล้วครับผมและบวกกับตัวใหญ่ที่สามารถอึดขึ้นได้อีกนะครับผมและสามารถ trade กับบาคุโกได้สบายในระดับหนึ่งนะครับ
แล้วนะเจ๊อ่ะ อุ้ย
ดาวบาคุโกล้มแล้วบาคุโกล้ม
อุ้ย อุ้ยเหี้ยเมมเทนที่
แกแล้วก่อนบัส
เชี่ย
โอ้สาลายต่อยแล้วว่ะ
บ้าน
กูวิ่งอยู่
เอากูบ้าน
กูทำอะไรไม่ได้กูทำอะไรไม่ได้ ผมมึงล่างหนึ่งนะ มึงจะพัดเอาใต้เหรอกูเหลือคนเดียวแล้วนะ เฮ้ยกูเห็นอีดา กูเห็นอีดาเมื่อกี้กูเห็นอีดาเป็น impostor อยู่
อีดะสีน้ำเงินใช่ปะ
ใช่ใช่อีดาสีน้ำเงิน
จังหวะนี้บัสเฮ้ยเดกูมาไงวะ
จังหวะตรงนี้นะครับเห็นเขา fight กันนัวนะครับผมผมจึงแปลงร่างเป็น Mountain Lady และขยายใหญ่เพื่อเป็นการปั่นป่วนใน fight นะครับและให้ตัวเถาวัลย์เนี่ยสับสนว่าผมเป็นเพื่อนเขาหรือเป็นศัตรูกับเขานะผมแล้วผมได้วิ่งไป แนวหลังเพื่อจัดการ Mountain Lady นะครับผม น้องต้นล้ม น้องต้นล้มทำไงซ้ำ ไปคุยกับพื้นก่อนเพื่อน ไม่ตาย
บาส
damage
แล้วตายแล้วตายแล้ว บาสต้องเราชิงที่หนึ่งจากพวกมันมาให้ได้
กูไม่มี damage
อุ้ยล้มปะ
ไม่ล้ม
มันน่าจะมันเจ็บหนักแล้วน่าจะเจ็บหนักแล้ว
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยหน่อยหน่อย หุ้ย
จริงไม่โดน
กูเจ็บกว่า กูเจ็บกว่า
มันอันนี้น็อกจริง
เร็ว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 
เดี๋ยวมันก็ลุกนะ
เฮ้ย หญิงเดิน
ดาเบบี้ดาเบบี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บาสหญิงเดิน สามด้วยน่ะ บนหัวพวกน่ะ
หุ้ยมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงหนึ่งแต่ไปโผล่เยอะวะ
เยอะ โคตรเยอะ
ดาวหนึ่ง
อีกตัวนึง
ดาวสอง
เฮ้ยชนะเลยเนี่ย
เชี่ยเอาล่างมึงนี่แหละยิง เชี่ย
ยิง
ยิงยิง ยิง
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 ชนะ Let's go boy
ชนะได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูจำได้กูวิ่งไปทุกที่ที่วิ่งได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นโทกะนะครับผมนับเป็นหนึ่งตัวที่เล่นสนุกมากเลยนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนหรือเล่นเป็นตี้กันเองครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไอเนี่ยมึงรู้ป่ะบาสตอนตอนมันน็อกอะมันจะลุกขึ้นมาทันทีเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหมึงจะหาอีกเหรอเพื่อน
นี่ไงม้ามึงจะทำเรื่องโทรกลับให้เหรอนี่ไง
<laughs> กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้การเล่นโทกะที่ถูกต้องไอ้เหี้ย